สวัสดีครับ พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจ แฟนๆหลวงปู่หลิวนะครับ วันนี้ก็ อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมมีสมเด็จเข้ามาแจม เนื่องจากเป็นวันพิเศษนะครับ ในวันที่ 24 เมษายนนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ให้กำเนิดเกิด คนที่ชื่อนายมโนบุริรัตน์มานะครับ ก็อยากจะแปะ ในพุทธคุณหรือบารมี หรือรูปทรงองค์พิมพ์ ของพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ไว้สัก3รุ่น เพื่อบันทึกแปะไว้ในช่องพระแท้สบายใจ เป็นการเทิด พระบารมี หรือระลึกถึง นะ บารมีของ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีของเรานะครับ แล้วก็ เป็นการใฝ่หาหรือแสวงหา ของ พี่น้องผองไทย ในทุกๆครัวเรือนนะครับ กับพระสมเด็จ แต่ซึ่งจริงๆแล้วมีมากนะครับ แต่ว่าการยอมรับ แค่ไหนอย่างไร ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การเล่นหาเช่าหา สนนราคาที่เล่นแตกต่างกันไปก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ในส่วน ถ้าจะพูดแปะไว้นิดนึงก็คือว่าผมอยู่สายวิทยาศาสตร์ ผมก็มาตื่นเต้นแล้วก็ได้เอาพระที่มีอยู่ดั้งเดิมแล้วเนี่ย มาเรียนรู้ปัดฝุ่นนะครับ เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้น เมื่อมีการเอาไปตรวจเช็คในหลักวิทยาศาสตร์ ทางครูบาอาจารย์หรือสถาบันที่ให้การรับรองนั้นเนี่ย ก็บอกว่าพระนั้นเนี่ยแท้ถึงยุค ในการตรวจแคลเซียม นะว่าเกินกว่า 150 ปีนะครับ ในปี 6 66 67 นะที่เอาพระได้ไปเช็คไปตรวจมาเนี่ย นะครับ ดังนั้น ก็เดี๋ยวขออนุญาต จะเล่าทีละองค์เนาะ ก็เพียงอยากจะเล่าแปะไว้ในช่องพระแท้สบายใจ หรือบันทึกจารึกไว้ให้กับคนที่เผื่อชอบก็จะได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษา ชมเนื้อหาสาระของ พระสมเด็จในลักษณะปูนเปลือกหอยและมวลสารต่างๆนะครับ แต่ผมจะไม่อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง สวดทรงองค์พิมพ์ นะ ลวดลาย ลายเซ็นลายเส้น แล้วก็ตำหนิหรือว่า มวลสารต่างๆนะครับ เพราะว่า มีผู้รู้และครูบาอาจารย์ได้อธิบายไว้กันอย่างหนาแน่นใน YouTube นะครับ ก็เลือกสรรหา หรือเลือก ศึกษาหาข้อมูล ได้ในหลายรูปแบบในหลายช่องทางนะครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นพระนี่ไม่ได้โปรโมทหรือว่าไม่ได้นำมาเสนอเพื่อที่จะแบ่งปันนะ ให้กับท่านใดท่านหนึ่ง เพื่อว่าอันนี้พระนี่3องค์นี้จะเก็บไว้ นะครับศึกษาแล้วก็เก็บไว้บูชา ซึ่งเป็นสามพิมพ์ที่ นิยม อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นอกจากพิมพ์ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีพิมพ์เนี่ยนี่เรียกพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกตทะลุซุ้มด้วยนะทะลุซุ้มมีซุ้มทะลุซุ้มหน่อยๆเห็นไหมทะลุซุ้ม แล้วองค์นี้ได้ที่สองนะครับ ดังนั้น ก็ผมขออนุญาตเรียงแบบนี้นะก็อันนี้ก็เลย พิมพ์เส้นด้ายก็รูปลักษณ์ก็จะแปลกไปเห็นไหม แขนจะมีวงโค้ง นะครับมีกายภาพที่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะ เป็นเส้นเล็กจึงได้เรียกว่าเส้นด้าย นะครับส่วนรายละเอียดเหมือนที่เล่าเกริ่นไปแล้วเมื่อตอนต้นว่ามีครูบาอาจารย์ได้อธิบายไปแล้ว แล้วก็ตอนกลางๆคลิปเนี่ยผมจะมี การขยายกล้องกำลังสูงให้ได้ชมพระพักตร์แล้วก็พระอุระหรือหน้าอกนะครับแล้วก็มือหรือพระหัตถ์สักเล็กน้อย ให้ท่านได้ชมกายภาพเนื้อในว่า มันแตกต่างไปจาก กายภาพที่เราได้เห็นกล้อง 10x หรือกล้องแบบนี้นะครับมันมีความแตกต่างอย่างไรแล้วก็ ที่ ก็อาจจะมีบางคนบอกว่าส่องอะไรเห็นอะไรแล้วดูยังไงเข้าใจดังนั้นผมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลงทุนซื้อกล้องมาเพื่อศึกษา เมื่อหลายปีก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความเรียนรู้เท่าทันแล้วก็ ทันกายภาพแล้วก็เข้าใจถึงบริบทว่าเนื้อหาสาระแล้วก็ทันยุคมันทันแบบไหนอย่างไรแล้วต้องดูแบบไหนอย่างไรแยกแบบไหนพระทันไม่ทันนะครับ พระปลุกเสกไม่ปลุกเสก ดังนั้นความเชื่อเหล่านี้หลายคนก็อ้างแบบกำปั้นทุบดินว่าหลายคนก็เกิดไม่ทัน แต่ว่าเมื่อมันมีหลักวิทยาศาสตร์ให้เราได้พินิจพิเคราะห์พิจารณาเราก็ต้องโน้มเอียงหรือเชื่อไปในรูปแบบลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่ไม่ได้ว่าต้องมีตำหนิแบบนี้เนื้อแบบนี้ ซึ่งก็มีบางคลิปบางคนบอกว่า เนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ใช่ ก็เลยงงว่า ถ้าเนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่ตำหนิไม่ใช่ก็เลยงงว่านั้นมวลสารเนี่ยเอามาจากไหนเมื่อไหร่ นะครับมันจึงได้มีการถกเถียงแล้วก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนความเชื่อของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายแต่ละสายจึงได้มีการแบ่ง สายออกมาในลักษณะที่ว่า มีสายตำหนิ สายวิทยาศาสตร์แล้วก็สายอนุรักษ์ สายอนุรักษ์นี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอนุรักษ์ด้วยแล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยส่วนผมเนี่ยก็อยู่สายวิทยาศาสตร์นะครับถ้าจะอนุรักษ์ไว้เนี่ยก็มีข้ออ้างอิงหรือก็มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้เราได้ยึดโยงแล้วถึงจะอนุรักษ์ได้นะครับแต่ถ้าอนุรักษ์ตามค่านิยมบอกพ่อแม่บอกมาว่านุ่นแท้นี่แท้เก็บมาตั้งแต่นุ่นนั่นนี่แล้วไม่มีหลักฐานอ้างอิงให้เกิดความมั่นอกมั่นใจหรือตรวจสอบ แล้ววันข้างหน้าเกิดการยอมรับในหลักสากลด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เราก็จะได้ไม่ได้เก็บ ของที่ไม่มีที่มาที่ไปหรือตรวจสอบเนี่ยให้ลูกหลานได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูพิมพ์ JD นะครับพิมพ์ JD องค์นี้ ติดที่2นะครับได้ที่2พระที่ถ้าให้ท่านชมมาแล้วเนี่ยผมได้ผ่านการตรวจสอบมาอย่างน้อย3สถาบันถึง4สถาบันนะครับ ได้กลั่นกรองมาในระดับหนึ่ง นะในการตรวจสอบด้วยเครื่อง ในหลักวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่ถึงเครื่องเซมนะครับ แต่ว่า ก็เชื่อกันในระดับหนึ่งถ้าไปตรวจเครื่องเซมเนี่ยมันเป็นหมื่นหลายหมื่นนะครับแต่ถ้าเราเชื่อแล้วก็ เล่นหาเนี่ยเขาแบ่งปันกัน ในหลักหมื่นนะแต่ว่าในหลักหมื่นเนี่ยผมคงไม่ได้แบ่งหรอกนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะแบ่งสำหรับพระที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับแต่ว่า เอามาให้แฟนๆในช่องพระแท้สบายใจ ในช่องพระแท้สบายใจที่เป็นแฟนหรือผู้ติดตามด้วยดีเสมอมาของหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับเผื่อท่านไปเดินภาคสนามเนี่ย หากมีโอกาสได้พบเจอ พระเนื้อหาสาระหรือกายภาพแบบนี้ ท่านก็เช่าได้ครับถ้าราคาไม่แพง 1,000 2,000 หรือว่า ไปเจอฟุกๆ300 800เนี่ยท่านก็เช่าได้นะครับนะดังนั้นผมไม่ได้อธิบายรายละเอียดเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องให้จดจำเพราะว่ามันมี ได้มีครูบาอาจารย์หลายๆสถาบันได้อ่านแล้วก็ได้เล่าให้ฟังแล้วก็ได้สอนได้แนะนำ กายภาพ ก็เพียงแต่เป็นห่วงว่าบางครูบาอาจารย์ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับอันนั้นท่านก็ต้องใช้ ดุลพินิจการศึกษาหรือพื้นฐานข้อมูลในตัวท่านเองด้วยว่าท่านจะยึดโยงหรือว่าจะเชื่อถือในรูปแบบใดก็ตามนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียด ในส่วนของ ขยายด้วยกล้องกำลังสูงสักเล็กน้อยครับ ก็ให้ท่านชมมาก็ตะกุกตะกักหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ให้ดูเนื้อในด้วยกล้องขยายกำลังสูง นะครับ ดังนั้นให้ท่านเห็นกายภาพแบบนั้นหรือถ้าใครอยู่ข้างๆบ้าน และใครมีอยากจะให้ผมมาช่วยส่องก็ยินดีนะ ยินดีนะครับเพื่อว่าอยากให้ท่านที่รักและศรัทธา ได้มี พระสมเด็จนะครับ แม้ว่าอีกนัยยะหนึ่งจะมองว่าสมเด็จหายากแต่อีกนัยยะหนึ่งก็พูดกันว่าพระสมเด็จมีการสร้างเยอะเพียงแต่การยอมรับ การเล่นหาในสากลที่ว่า เล่นกัน10 ล้าน100 ล้านเนี่ย ก็เป็นอีกสากลหนึ่งแต่เวลาเนี้ยสากลในทางวิทยาศาสตร์เล่นกันแล้วนะครับเล่นกันหลักหมื่นหลักแสนนะครับมีแล้วนะครับ มีคนเคยถามเช่าผม นะครับมีคนเคยถามเช่าผมลงไว้คลิป2คลิปหรือ3คลิปจำไม่ได้นะ ผมก็บอกผมไม่ได้แบ่งนะครับถ้าแบ่งอาจจะมีองค์อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในส่วนพระที่ลงโชว์นั้นเนี่ยไม่ได้แบ่ง ก็จะลงไปเกียรติประวัติเพื่อเทิดบารมีของหลวงปู่โตท่านนะหรือ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เพื่อจะได้เผยแพร่บารมีในฐานะคนรักพระเครื่องพระบูชาอีกคนหนึ่งในฐานะเป็น ศิษย์หลวงปู่หลิวแล้วก็หลวงปู่หลิวได้นำพาสมเด็จมาก็ไม่น้อยนะครับได้หลังจากได้เผยแพร่บารมีของหลวงปู่หลิวก็ได้มีการ เช่าหา หรือว่าแบ่งปันมาให้ผม หลายคนนะครับผมก็ ชอบผมก็รับไว้ไม่ชอบผมก็ไม่ได้รับ บางองค์ก็ 2,000 บางองค์ก็ 5,000 อะไรแล้วแต่นะครับแต่ทีนี้ว่า ชอบก็ศึกษาไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันก็จะแปะไว้ในช่องพระแท้สบายใจเผื่อ ได้เข้ามาชมแล้วก็จะได้มี เป็นเขาเรียกพระเนื้อครูหรือองค์ครูในลักษณะสายวิทยาศาสตร์ ให้พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจได้เข้ามาสังเกตการกันนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอบุญบารมี ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกรวมถึง พระเดชพระคุณ บารมีของหลวงปู่ โตหลวงปู่หลิวนะครับได้ปกปักรักษา ให้กัลยาณมิตรพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจทุกท่านประสบแต่ความโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงประกอบกิจการใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปขอบพระคุณครับสวัสดีครับ